ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะใส่ได้ตั้งแต่รอบเอวนะคะยี่สิบหกคุณลูกค้าหาไปจนถึงรอบเอวสี่สิบสองเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะแล้วก็ถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้คุณลูกค้าขาความยาวเริ่มต้นจะอยู่ที่สามสิบห้านิ้วค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วเลยนะคุณพี่จ๋า เรื่องเบื้องต้นคุณพี่แจ้งรอบเอวเข้ามาด้วยนะเบื้องต้นคุณพี่แจ้งรอบเอวเข้ามาด้วยนะคะด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะเย็บเก็บเก็บทรงแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเบื้องต้นมาก่อนนะเพราะว่าถ้าเป็นคนเอวเล็กนะเราก็จะไม่ได้แบบว่าไม่เผื่อผ้าเยอะนะเวลาใส่ก็จะได้พอดีใส่พอดีสวยค่ะแต่ถ้าคุณรอบคุณลูกค้านะคะรอบเอวสี่สิบสองนิ้วตัดได้นะเพราะว่านุ่มนะคะก็ได้ตัดให้คุณลูกค้าเช่นเดียวกันก็คือเราจะตัดจนสุดผ้าเลยค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็จะตัดตรงสุดผ้าให้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะตัดรอบเอวเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบนิ้วค่ะตัดรอบเอวเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ขนาดนี้คุณลูกค้าค่ะติดตะขอชุดแรกเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็หมุนก่อนเนาะโอเคเนี่ยค่ะตัดมาหมุนมาอีกนิดนึงค่ะ โอเคนะคะแล้วก็จัดระเบียบด้านในให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเกี่ยวตะขอนะคะด้านนอกอีกหนึ่งตัวแบบนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าจ๋าผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่นะคะทอเครื่องสามตะกอลายนี้คือลายขอลายนี้คือลายขอสีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาลายขอสีม่วงสวยคลาสสิกมากๆซึ่งเราสามารถนะคะนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีม่วงได้หลากหลายเฉดมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยราคาผืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาผืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะแล้วเราไม่ได้มีแค่สีม่วงนะเรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณพี่ได้ชมได้ช็อปกันด้วยเรามีสีกรมคุณลูกค้าขาหรือว่าสีน้ำเงินเข้มนั่นเองถ้าสั่งซื้อผ้าหรอสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้แต่เป็นผ้าถุงสวยๆเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาแล้วก็นี่ไงสีชมพูสวยไหมคะผืนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูกลีบบัวสีชมพูสวยหวานถ้าคุณลูกค้าชอบแบบสายหวานนิดนึงคุณลูกค้าเลือกผืนนี้เลยนะสีชมพูกลีบบัวสวยคลาสสิกมากๆค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าชอบสีม่วงเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะคุณพี่จ๊ะสีม่วงสวยๆนะคะสีม่วงละมุนมากๆเลยค่ะพี่แล้วก็สีชมพูกะปิค่ะสีชมพูกะปิสวยคลาสสิกค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่แบบว่าชอบสีชมพูแหละแต่ชอบเป็นแบบเฉดชมพูเข้มหน่อยคุณพี่เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีชมพูกะปิได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าคุณพี่จะเลือกซื้อเป็นสีดำคะผืนนี้สีขาวดำผืนนี้สีขาวดำผ้าตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยวันนี้จัดโปร